สนับสนุนโดย น้ำดื่มช้าง มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยชั้นนำด้านธุรกิจ พัทยาซีแซนซันรีสอร์ทแอนด์สปา เอส ซี จี
เข้าสู่รายการ The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัวนะครับในช่วงที่แล้วเราได้พูดคุยถึงประเด็นความขัดแย้งกันไปแล้ว คนหนึ่งจะไปลาตินอเมริกา คนหนึ่งบอกอยู่เมืองไทยนะฮะต้องมาดู commentator ในรอบนี้ว่าแต่ละท่านนั้นจะโหวตให้กับใคร ผมจะเริ่มที่คุณศักดาก่อนครับ
ความเห็นผมนะฮะน้องชายเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นแนวลุยๆผมว่าก็โอเคนะฮะแต่ว่าทางพี่ชายเนี่ยค่อนข้างจะรอบคอบนะฮะคิดหลายๆด้านผมขอเลือก คุณเกี้ยวครับ
ทำไมทำไมคุณศักดาถึง เลือกคุณเกี้ยวครับ
ก็ผมมองว่าการทำธุรกิจแบบนี้มันคงต้องคิดรอบๆด้านนะฮะคือไม่ว่าจะเป็นทั้งการผลิตการตลาดการขายซึ่ง รวมถึงกระทั่งการเงินนะฮะผมมองดูแล้วเนี่ยเหมือนทางคุณเกี้ยวเนี่ยจะมองค่อนข้างจะรอบคอบในธุรกิจมากกว่านะฮะ
เอาละ ฝั่งพี่ชายนำไปแล้วหนึ่งต่อศูนย์นะครับมาถึงคุณนุ้ยครับจะโหวตให้กับใครครับ
สำหรับนุ้ยเองนะฮะ คนพี่ก็ดีดี คนน้องก็โอเค นุ้ยตัดสินใจไม่ถูก
เดี๋ยวนะคุณนุ้ยฮะ
ฮะ
ที่บอกว่าดีคุณน้องก็โอเคนี่คือเรื่องของ
หน้าตาฮะ
อ๋อ
บุคลิก
จ้ะ
คือจะบอกว่าอย่างนี้ว่ามันเป็นการทำงานด้วยกันที่แบบลงตัวมากๆเลยสำหรับนุ้ยเพราะว่ามันมีทั้งฝ่ายบุญแล้วก็ฝ่ายบูเอ้ยฝ่ายบูว่าฝ่ายอะไรวะบูบุญฝ่ายบูฝ่ายบุญคือนุ้ยมองว่ามันเป็นการทำงานที่ลงตัวมากๆเลยเพราะมีทั้งฝ่ายบูและฝ่ายบุญสำหรับนุ้ยแล้ว นุ้ยขอเลือก ถ้าเลือกคู่นุ้ยเลือกพี่ฮะแต่ถ้าเลือกเรื่องนี้นุ้ยเลือกน้องฮะ
ครับ นะต้องถามเหตุผลคุณนุ้ยครับทำไมถึงเลือกทางฝั่งคุณเข้มครับ
นุ้ยมองว่าเขาเป็นคนลุยดีฮะแล้วก็นุ้ยมีความรู้สึกว่าคนไทยชอบอะไรที่ ที่แบบมันมันโด่งดังมาจากต่างประเทศอ่ะถ้าเราเอาความพิเศษตรงนั้นนะเอามากลับมาใช้บางทีเราอาจจะมาเจาะตลาดไทยได้ได้โอเคขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
ก็เลยเลือกทางฝั่งน้องนะครับ ตอนนี้เสมอกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับคนที่จะตัดสินนะครับท่านสุดท้ายคุณวสันต์ครับ
ผมว่ามีจุดอ่อนทั้งคู่แต่ที่รอดมาได้ก็ไม่รู้เทวดาช่วยมาได้ไงว่าทำงานสามปีเนี่ยยอดขายเป็นร้อยล้าน แล้วไปขายต่างประเทศด้วย ไม่ต้องอาศัยตัวแทน direct ที่อยู่เรียกว่า
บี ทู ซี ครับ
Business to Customer เนี่ย อันนั้นน่ะไปถูกแล้วทีนี้ไอ้จุดที่งุ่มง่ามของของคุณอ่ะเป็นนักการเงินมาก่อนทำอะไรก็รอบคอบอะไรเงี้ย มันก็เป็นจุดอ่อนอันหนึ่ง ไอการที่รอบคอบเกินไปเนี่ยสู้ไม่รอบคอบเลยดีกว่า ส่วนเข้มเขาก็ตะลุยลูกเดียวเลยมันก็บางทีมันก็บุ่มบ่ามอาจจะ เสียค่าใช้จ่ายเยอะแยะผมเลยต้องเลือก ลุยไปนะครับ
ครับ ลุยเลย
ลุยเลยครับ
ทำไมครับคุณวสันต์ทำไมต้องลุยเลยครับ
ผมคิดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเหมือนคุณนะนะ ผู้ใหญ่บอกผิดผิดผิดสุดท้ายผมถูกหมดเลย จนทุกวันนี้เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า วิถีในการทำธุรกิจที่เขาทำเนี่ย คล้ายๆกับผม
ครับ
รวยแน่นอนครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
สรุปแล้วนะครับ commentator นะครับโหวตให้กับทางคุณเข้มชนะทางฝั่งพี่ไปนะครับสองต่อหนึ่งครับ โอ้โหถามความรู้สึกของคุณเกี้ยวก่อน
ครับ
ยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงกับ ผลของ commentator ครับ
ก็ผมก็คิดว่ายังไงในประเทศก็ดีกว่านะครับก็
คิดเยอะ
ครับแม้ว่าผมจะคิดเยอะแต่ผมเป็นคนวางแผนทั้งหมดให้เขาเดินไปบางทีเขาก็เดินสเปะสปะมั่งแล้วก็ตบให้เขาอยู่ในกลับมาเดินนี้บางทีขายไป
ผมลุยไปก่อนไงครับ
ขายไปเงินก็ไม่มีเออมาตามเก็บบางทีเราก็บอกว่าเฮ้ยต้องถอยบ้างเราต้องโฟกัสนะครับในการที่เรากลับมาในประเทศเนี่ยผมคิดว่ายังไงถ้าเรามีฐานที่แน่นทุกคนเนี่ยก็เข้ามาช่วยเช่นว่าซัพพลายเออร์ก็มาเสนอของถูกๆมากขึ้นให้กับเราเพราะว่าเราสร้างแบรนด์ในประเทศนะครับลูกค้าเป็นที่รู้จักบอกปากต่อปากยอดขายเขาแค่ เจ็ดแสนของผม สี่แสน ขายแป๊บเดียวก็ขายได้เงินก็หมุนเร็วกว่า ถามว่ามีเงินร้อยบาททำได้เหมือนผมไหมพันบาทภายในหนึ่งปี
เออนี่นี่นะฮะ
คมคมเดี๋ยวก็รู้กัน
นะนี่คือเสียงส่วนใหญ่ของ commentator นะครับโหวตให้กับทางคุณเข้มนะสองท่านผมเชื่อได้ว่าคงอยากจะทราบความรู้สึกของสมาชิกในครอบครัวนครแก้วที่มานั่งฟังตั้งแต่ต้นว่าแต่ละท่านนั้นเขามีความรู้สึกยังไงกับกับเราสองคน
ครับ
เราไปฟังเสียงจากพวกเขากันเลยครับ
คุณเกี้ยวนะคะเวลาประสานกับลูกค้าเนี่ยนะคะให้มีข้อมูลนิดนึงแต่ส่วนคุณเข้มปิดการขายได้ก็พอ
พี่เกี้ยวนะคะแบบนิ่มๆขรึมๆพี่เข้มจะแบบห้าวๆลุยๆตลกตลก
คุณเกี้ยวเขาก็เป็นนักวางแผนตั้งแต่เด็กอะค่ะคุณเข้มก็มีเพื่อนฝูงเยอะชอบแบบสนุกสนาน
และนั่นก็เป็นเสียงจากสมาชิกในครอบครัวนครแก้วนะครับซึ่งตอนนี้ทุกท่านคงพร้อมแล้วนะครับที่จะไปโหวตให้กับสองพี่น้องคู่นี้ไม่รู้ว่าโหวตให้ใครนะถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ห้อง Family Vote ได้เลยครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับช่วงหน้าเราจะกลับมาดูว่าสมาชิกในครอบครัวนครแก้วจะโหวตให้กับใครระหว่างน้องแล้วก็พี่ชายรวมถึงผลโหวตของคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งและคำตัดสินจากท่านประธานสูงสุดใน The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัว
ด้วยเหตุผลแล้วเนี่ยคุณเกี้ยวจะเป็นคนที่มีเหตุผลชัดเจน แต่ว่าในเชิงธุรกิจคุณเข้มเขาจะมีสไตล์ที่บุกแล้วก็ความสำเร็จจะเกิดจากการบุก
ตั้งแต่เล็กจนโตอะค่ะ ก็จะมีความขัดแย้งเล็กๆกันภายในครอบครัวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เรื่องธุรกิจก็มีการขัดแย้งกันมั่งระหว่างพี่ชายกับน้องชายก็ตลอดเวลา
ผมประทับใจคุณศักดาในเรื่องของการมองแล้วทุกอย่างเนี่ยมาจากข้อมูล อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมาจากข้อมูลเนี่ยส่วนหนึ่งโอกาสพลาดมันจะน้อย
ถ้าพี่ไม่ทำหรือพี่ไม่อยู่
ครับ
เข้มทำได้ไหมคนเดียว ถามพี่เกี้ยวบ้างตลาดลาตินอเมริกาเนี่ยเคยลองไหม พร้อมตัดสินแล้วค่ะ